คนต่างจังหวัดนี่เขามักจะทำนาแล้วก็ปลูกพืชผักไปตามเรื่องตามราว ชีวิตส่วนใหญ่ก็เลยผูกพันอยู่กับการเกษตรอย่างแน่นแฟ้น ส่วนอาหารการกินก็เพียงแต่แบกแหใส่หลังแล้วก็เหวี่ยงลงในหนองในบึง หรือว่าไม่ก็อาจจะใช้เบ็ดรวมถึงวางข่ายเมื่อได้ปลามาแล้วก็มักจะหาผักเครื่องเคียง ที่มีอยู่ทั่วไประหว่างทางติดมือมาด้วย ในมื้อนั้นก็จะมีอาหารทั้งผักทั้งปลาและหากรวมถึงน้ำพริกกะปิสักถ้วย ก็ต้องถือว่ามื้อนั้นสุดยอด ชาวนาพื้นบ้านเป็นอยู่อย่างนี้มาช้านานจนผู้คนเกิดความเคยชิน และเมื่อถึงเทศกาลงานบุญชาวบ้านย่านถิ่นต่างก็ต้องตระเตรียมสิ่งของเครื่องใช้สำหรับงานบุญกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อให้โอกาสสำคัญอย่างนี้ดำเนินไปด้วยดี คนไทยที่เป็นชาวพุทธนี้ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศต่างก็ยึดถือจารีตและวิถีชีวิตอย่างเรียบง่ายคละเคล้ากันไป ก็เลยไม่ค่อยมีใครผ่าเหล่าผ่ากอทำเรื่องเสียหายให้เป็นที่ครหาของชาวบ้านกันนัก แต่ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ใครจะรู้ว่าพื้นบ้านที่เคยสงบร่มเย็นมายาวนานอย่างบ้านโพ จะต้องมาประสบกับเรื่องราวที่อดสู และน่าอับอายจนเกินกว่าที่จะให้อภัยผู้เป็นต้นตอของเรื่องฉาวนี้ได้ เรื่องมีอยู่ว่าบ้านหลังหนึ่งมีลูกสาวอยู่4คน อายุ12ปี15ปี17ปีแล้วก็20ปี แม่มีอาชีพขายของชำเล็กๆน้อยๆส่วนพ่อก็มีอาชีพหลักเป็นเจ้ามือไฮโล งานการไม่เคยทำเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ถือเป็นอาชีพหนึ่งของพ่อ ในแต่ละวันผู้เป็นแม่ก็จะค้าขายไปตามปกติ ส่วนลูก2คนเล็กนี่กำลังเรียนหนังสือ อีก2คนก็เรียนจบประถมต้นออกมาแล้วช่วยงานบ้านแล้วก็รับจ้างชาวบ้านเกี่ยวข้าวไปตามเรื่อง ฝ่ายผู้เป็นพ่อของลูกทั้ง4คนทุกๆวันไม่ว่าจะเล่นได้หรือว่าเสียเป็นต้องเมากลับมา แล้วก็ทุกครั้งจะต้องหาเรื่องพานทุบตีภรรยา จนกระทั่งหล่อนต้องหนีไปบ้านอื่นสักพักหนึ่งรอจนกว่าสามีจะหลับจึงจะกลับเข้าบ้าน และพอถึงรุ่งเช้าของวันใหม่เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาก็เหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เสียงทะเลาะตบตีเสียงด่าลูกมีอยู่ทุกวันจนชาวบ้านเคยชิน และไม่มีใครใส่ใจต่อเสียงทะเลาะเบาะแว้งจนกลายเป็นว่าหากวันไหนไม่ได้ยินเสียงนี่จะรู้สึกเหงากันไปเลย ลูกๆของครอบครัวนี้เผชิญกับเรื่องทำนองนี้มาตั้งแต่เด็กทุกคนก็เลยชินชาแล้วก็กลายเป็นเรื่องสามัญเช่นเดียวกัน เช้าวันหนึ่งมีเสียงโกลาหลเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เสียงแม่ใช้ไม้กวาดฟาดลงไปบนร่างลูกคนที่สองอย่างไม่นับ แรงตีที่ดังเพี้ยเพี้ยตลอดเวลาบอกใครๆก็ตามที่ผ่านไปผ่านมารู้ ว่าคนที่เป็นแม่ต้องโกรธจัดถึงขนาดตีลูก เพราะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีใครได้ยินเสียงหรือว่าแว่วข่าวว่านางจะตีลูกก็หล่อนรักลูกของหล่อนจะตายไป มึงบอกมันนะนางลูกไม่รักดีมึงไปท้องกับใครมาเสียงแม่นี่สั่นเครือแล้วก็เครียดแค้น ไม่รอฟังคำตอบและกลับกระหน่ำตีต่อไปอย่างไม่นับ เสียงโอยโอยร้องไห้ดังไม่ได้ขาด ฉันบอกแม่ไม่ได้หรอกอย่าให้ฉันบอกเลยอย่าบังคับฉันเลยเจ็บแล้วโอ้ยทำไมจะบอกไม่ได้ที่เอ็งไปนอนกับมันมายังทำได้เรื่องแดงถึงขนาดนี้แล้วจะมาปกปิดอะไรกันอีกบอกมานะทำให้บอกเอ็งตาย คำพูดของแม่ถึงแม้จะฟังดูเหี้ยมโหดแต่ว่าไม่มีแม่คนไหนหรอกที่จะใจคอโหดร้ายอย่างนี้ เพียงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องใหญ่ที่นำมาสู่ความเสื่อมเสียของวงตระกูล และแม้ว่าวงตระกูลของเธอจะไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั้งแขวงทั้งบาง แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นคนที่มีเทือกเถาเหล่ากอ เรื่องแบบนี้พอเกิดขึ้นแล้วคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน บอกมานะอย่าให้แม่ต้องตีเองอีกเลยนางลูกไม่รักดี จนเสียงลูกคนโตพยายามจะห้ามปรามแม่พอเถอะแม่พอเถอะค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าอย่ายุ่งนะเรื่องนี้จะต้องกระจ่างถ้ามันไม่ตอบกูจะตีให้ตายไม่พูดเปล่านางใช้ด้ามไม้ฝาดฟาดลงไปอีกซึ่งเวลานี้ไม้มันแตกจนบาดเข้าไปในเนื้อของลูกสาวคนต้นเรื่องจนเลือดไหลเป็นแนวเยิ้ม นางก็อ่อนแรงจนเกินกว่าจะตีลูกต่อไปได้ก็ได้แต่นั่งเอามือกุมขมับร้องไห้อย่างสุดกลั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เลี้ยงลูกออกมาไม่เคยต้องให้อดอยากเลยมีโอกาสอยากได้อะไรก็หาซื้อให้ทุกอย่างไม่น่าจะปล่อยตัวปล่อยใจหลงระเริงไปกับใครจนท้องป่องออกมาประจานอย่างนี้ แม่ก็ร่ำไห้ไม่หยุด นางก็หันไปมองรอบบ้านจะปรึกษากับสามีก็ไม่เห็นหัว คงจะไปเล่นที่ไหนอีกแล้วไม่รู้เป็นหัวหน้าครอบครัวประสาอะไร เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในบ้านไม่เคยต้องรับรู้อะไรสักอย่างมัวแต่ไปสุมหัวเล่นการพนันจนลูกเต้าเสียผู้เสียคนอย่างนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจคิดถึงชะตากรรมว่าทำไมน้อชาตินี้เกิดมารับความทุกข์ทรมาน ทั้งสามีที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องใดราวชีวิตไม่เคยได้สุขสบายเหมือนอย่างที่เคยฝันไว้เมื่อครั้งยังเป็นเด็กสาวเลย กลับต้องมาตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คิดแล้วก็ยิ่งช้ำใจจนกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมาอีกระลอกนึงไม่ได้ จันทราเอ้ยเอ็งบอกแม่มาเถอะเอ็งจะให้แม่ตีเอ็งยันตายเลยหรือยังไงเอ็งรู้ไหมไม่ว่าเอ็งจะเจ็บสักแค่ไหนแต่หัวใจแม่เนี่ยยิ่งเจ็บมากกว่า นางข่มใจยอมพูดดีๆกับลูกเพราะใช้ไม้แข็งมาตั้งนานแล้วมันก็ยังไม่ได้ผล บอกแม่มาเถอะรับรองถ้ารู้แล้วแม่จะไม่เอาเรื่องเอาราว แต่เอ็งรู้ไหมว่าเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาคนที่เป็นแม่น่ะจะต้องรับรู้ไม่งั้นจะมองหน้าใครเขาได้ แม่ ถ้าฉันพูดแล้วแม่ต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่เอาเรื่องกับฉันอีก แม่สัญญาแม่ไม่เอาเรื่องหรอก คนอื่นๆออกไปให้หมดก่อนเสร็จแล้วแม่ก็ไล่ลูกทั้งสามคนออกไปเพราะ ยังไม่อยากให้ทุกคนรู้เรื่องทั้งหมด ฉันท้องกับพ่อจ้ะแม่ความตั้งใจที่จะฟังคำพูดของลูกสาว เปลี่ยนเป็นอาการช็อกขึ้นมาทันทีฮะ อะไรนะเอ็งว่าอะไรนะฮะจริงๆจ้ะแม่ฉันท้องกับพ่อ เธอปล่อยโฮออกมาดังลั่นพร้อมๆกับที่ลูกทุกคนเดินเข้ามา เดือนลูกสาวคนโตก็พูดขึ้นบ้าง เชื่อมันเถอะแม่ ไม่เฉพาะมันหรอก ฮะ คงไม่ได้หมายความว่าเอ็งก็ถูกพ่อเอ็งทำร้ายนะใช่จ้ะแม่ฉันด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่ฉันกับจันทรานะแม้แต่อิมาลีกับบุหงาก็ถูกพ่อข่มขืนกันหลายปีมาแล้วล่ะแม่ เดือนบอกกับแม่อย่างสุดกลั้นแล้วก็ร้องไห้ นางแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่าข้อความจากปากลูกมันโหดร้ายเหลือเกิน มันโหดร้ายเกินไปสำหรับหล่อนที่อยู่ในฐานะของเมียและแม่ นางซึมไปถนัดตาและนั่งอยู่อย่างนั้นจนถึงเย็น ข้าวปลาไม่กินหน้าที่ต่างๆภายในบ้านนางไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างก็ตกเป็นหน้าที่ของเดือนลูกสาวคนโตไปโดยปริยาย ไอ้ผัวระยำทำไมมึงถึงเลวอย่างนี้ แม้ว่าจะค่ำมืดแล้วแต่นางก็เดินลงจากบ้าน ลูกๆทุกคนไม่รู้ว่าเธอจะไปไหนเห็นแต่เพียงเธอเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วนั่งซ้อนท้ายไป ปล่อยให้บรรยากาศในบ้านเงียบเชียบและวังเวง จนพักใหญ่เสียงของพ่อบ้านก็ดังขึ้นมาแต่ไกล ไปไหนกันหมดวะ ข้าวปลาไม่เห็นหาข้าวปลาพ่อนะ ปรากฏว่ามีเสียงตอบจากเดือน ลูกสาวคนโตที่ฟังดูห้วนและกร้าน ทำไมไม่กินมาจากข้างนอกล่ะ กลับมามืดอย่างนี้ก็นึกว่ากินมาแล้วอะสิไม่มีหรอกวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว ผู้เป็นพ่อหันขวับมายังกระเสือหมายตะครุบเหยื่อเอ้ยนี่ วันนี้มึงพยองอย่างนี้เดี๋ยวกูเตะสลบเอ้ย หยุดนายแก่ตันหากลับวันนี้มึงติดคุกแน่เสียงของแม่ดังขึ้นพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองนายยืนประกบข้างอยู่ ทำไม เอาตำรวจมาทำไม คุณตำรวจครับจะจับผมข้อหาอะไรไม่ทราบ ข้อหากระทำชำเราลูกในไส้ครับ พูดเพียงแค่นั้นอาการเมาโดยหยุดทันทีสีหน้าเผือดทันตาเขามองไปที่ลูกๆส่ายหน้าแทบไม่เชื่อหูตัวเอง จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวดิฉันจะไปให้การต่อที่โรงพักเสียงแม่เด็ดขาดที่สุด ตำรวจล็อกแขนผู้เป็นพ่อและสามีก่อนที่จะลากลงบันไดนำขึ้นรถกระบะของโรงพักก่อนจะหายไปในความมืด ภายหลังการสอบสวนได้ความว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยถือโอกาสทุกครั้งขณะที่ทะเลาะกับแม่ จนแม่หนีไปบ้านญาติเพื่อจะรอให้พ่อหลับ จากนั้นเขาก็บังคับขืนใจลูกสาวตั้งแต่คนโตเรื่อยมาจนคนที่สองเริ่มโตก็ถูกบังคับขืนใจอีก มาช่วงหลังตัณหากลับถึงขนาดลูกสองคนเล็กๆก็ต้องสังเวยกับความบ้าตัณหาไปด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนแล้วทำสำนวนส่งให้อัยการและฟ้องศาลตามลำดับ ศาลพิพากษาให้จำคุกนายซ้อนในข้อหาบังคับข่มขืนสายเลือดของตนเองคดีละ20ปี รวมทั้งหมด80ปี จำเลยให้การรับสารภาพ แต่ว่าเป็นการรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน ก็ยังคงยืนกรานคำพิพากษาเดิมจำเลยได้ร้องและต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์แต่ศาลอุทธรณ์ยืนคำพิพากษาเดิมคดีจึงยุติเท่านี้เพราะจำเลยยอมรับโทษ ระหว่างถูกจองจำอยู่ในเรือนจำนายซ้อนถูกนักโทษด้วยกันข่มเหงรังแกและแกล้งสารพัด เพราะทุกคนต่างเกลียดนักโทษที่ถูกคุมขังด้วยข้อหานี้ เขาอยู่ในเรือนจำได้เพียง2 เดือนก็เสียชีวิตลงเนื่องจากร่างกายบอบช้ำเกินกว่าจะทนทานได้ ศพของเขาไม่มีญาติไปรับทางเรือนจำจึงส่งต่อไปยังวัดใกล้เคียง ส่วนแม่ลูกทั้ง5ชีวิตหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการในชั้นศาล ก็อพยพครอบครัวเข้ามาทำกินในกรุงเทพจนสามารถตั้งหลักปักฐานกันได้อีกวาระหนึ่ง ทุกวันนี้ลูกๆทุกคนมีครอบครัวให้กำเนิดลูกหลานเป็นครอบครัวใหญ่ในเวลาต่อมา แต่ละคนดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขและให้การดูแลแม่ของพวกเธอเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องราวในอดีตไม่มีใครพูดถึงตั้งแต่วันส่งตัวต้นเหตุเข้าไปรับกรรม เรื่องราวของครอบครัวนี้เป็นที่โจทย์ขานของชาวบ้านไปทั้งอำเภอจนค่อยๆเงียบลง ถึงเวลานี้ก็นับได้ร่วม30ปีแล้ว แล้วก็กลายเป็นตำนานอันขมขื่นที่ไม่มีใครอยากจะให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองเลยล่ะครับ เรื่องจริงเหตุการณ์จริงเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ที่มหาชัย มีครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวคนหนึ่ง ลูกชาย2 คน หัวหน้าครอบครัวในชื่อนายเหน่ง เมียชื่อนางกบ ลูกสาวคนโตในชื่อน้ำส่วนลูกชายทั้งสองก็ชื่อกุ้งกับไก่ นายเหน่งผู้พ่อนี่ทำงานก่อสร้างส่วนนางกบนี่เป็นลูกจ้างโรงงานปูอัด ส่วนลูกสาวคือน้ำอายุ14ไม่ได้เรียนแล้ว แต่ว่าน้องชายยังเรียนอยู่ น้ำน่ะแม่ให้มารับจ้างทำงานบ้านให้กับเมียผู้รับเหมาก่อสร้างมาช่วยถูบ้านกวาดบ้านล้างจานแล้วก็เอาผ้าใส่เครื่องซัก พอเสร็จแล้วก็ตาก 4 โมงเย็นก็กลับบ้านเช้ามาก็มา 7:30 ก็ได้เงินวัน150น้ำก็จะให้แม่100แล้วก็เก็บไว้50 บาท น้ำก็คอยหุงข้าวทุกเช้าทุกเย็น กับข้าวก็ซื้อแกงถุงข้างบ้านมากินกัน นางกบก็มีโอทุกวัน นางกบมีความขยันตั้งใจจะส่งลูกชายทั้งสองให้ได้เรียนสูงๆ ก็พยายามอดออมใช้อย่างประหยัด ส่วนนายเหน่งผู้พ่อนี่ทำไม่ค่อยเหลือเพราะเสพยาบ้าแล้วบางวันก็กินเหล้า เงินออกก็เหลือให้เมียไม่กี่บาทแต่นางกบก็ไม่เคยว่าอะไร เป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยชอบมีเรื่องมีราวก็อดทนอยู่ด้วยความรักลูกรักผัว ต่อมาในเหน่งมีอาการเป็นไข้ไม่ได้ไปทำงาน 2-3 วัน นางกบก็ให้น้ำไปรับจ้างแค่ครึ่งวันเสร็จแล้วก็รีบกลับมาดูแลพ่อ น้ำก็ทำตามที่แม่บอกเพราะว่าน้ำเป็นเด็กดีนิสัยเหมือนแม่ใครๆก็เมตตา น้ำเนี่ยเป็นเด็กผิวขาวซีดเหมือนกับขาดสารอาหารหน้าตาดูซื่อๆน่าสงสารกิริยาเรียบร้อย เป็นคนรูปร่างผอมบางผมยาวประบ่า น้ำก็มักจะมัดผมไว้ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนใส่รองเท้าแตะ ที่ข้อมือข้างซ้ายก็จะมีสายข้อมือสีเหลืองใส่อยู่ น่องก็ดูเรียวงามขาวจนแทบจะเห็นเส้นเลือดมือก็ดูเรียว หลายคนก็บอกว่าน้ำมันมือเท้าสวยนะผิดพ่อผิดแม่น่าจะวาสนาดี แต่บางคนก็ว่าน้ำอาจจะอาภัพเพราะว่าใบหน้ามันดูเศร้าในตามันดูโศกยังไงไม่รู้ก็พูดกันไปต่างๆนานา แต่สรุปแล้วก็มีแต่คนเอ็นดูสงสารน้ำ ตัวในเหน่งนี่ไม่ได้ไปทำงานเป็นอาทิตย์ ปรากฏว่าเวลานั้น น้ำก็ดูหงอยเหงาชอบกลบางครั้งก็ไปนั่งร้องไห้อยู่หลังบ้าน มีคนเห็นก็สอบถามแต่น้ำก็บอกว่าไม่มีอะไร ส่วนนางกบผู้เป็นแม่ก็ไม่มีเวลาสังเกตลูก จนกระทั่งวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดก็มีคนข้างบ้านคนหนึ่ง มาบอกกับนางกบบอกว่าเขาเห็นน้ำเนี่ยมักจะมานั่งร้องไห้อยู่หลังบ้านตอนเย็นๆอยู่บ่อยๆนางกบก็ถามลูกสาว แต่น้ำก็บอกว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรละแค่เหนื่อยนิดหน่อย นางกบก็บอกว่าถ้าเหนื่อยมากก็พักบ้างนะลูกอยู่บ้านบ้าง น้ำก็บอกว่าหนูไม่อยากหยุดหนูอยากทำงานจนมืดค่ำ นางกบก็งงกับคำพูดของลูกสาว แต่ก็บอกว่าเราเกิดมาจนเราก็ต้องอดทนนะลูก แม่ก็สงสารที่หนูไม่ได้เรียนก็พยายามเก็บเงินหยอดกระปุกเอาไว้เดี๋ยววันข้างหน้าให้น้ำโตอีกหน่อยจะให้ไปเรียนเสริมสวยกับร้านพี่เอ๋เขา เป็นลูกมือเขาไปก่อนพอสะใดเก่งก็ค่อยไปเรียนต่อเอาที่ศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนก็แล้วกัน แล้วก็มาเป็นลูกจ้างเขาไปก่อนวันข้างหน้ามีเงินมีทองหรือว่าได้แฟนดีก็จะได้เปิดร้านได้ เริ่มเรียนโรงเรียนในกรุงเทพให้ได้ใบประกาศ น้ำก็นั่งฟังอย่างเหม่อลอยน้ำตาเอ่อ นางกบก็เลยบอกให้ไปนอนซะต่อไปก็ให้น้ำเก็บเงินไว้วันละ100อยากจะกินขนมหรือว่าเวลารถของดองมาจะซื้อผลไม้ที่ชอบก็ซื้อกินเลยข้าวก็กินเยอะๆหน่อยเพราะว่าน้ำดูผอมกว่าเดิม น้ำก็เดินไปนอนโดยไม่ดูทีวีกับน้องอย่างเคย นางกบผู้เป็นแม่ก็คิดว่าจะซื้อมือถือให้น้ำสักเครื่องราคาสัก 3-4 พัน ถ้าได้โบนัสปลายปีแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะเกิดโรคโควิดระบาด โรงงานไม่มีโบนัสให้ ทางโรงงานก็พยายามเลี้ยงคนงานไว้ได้ก็นับว่าบุญแล้ว ยังดีที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปูอัดขายดีมีกำไรงามมาตลอดเพิ่งจะมาขาดทุนปีนี้ ตอนที่โควิดระบาดรอบแรก ต่อมาน้ำก็มีอาการเวียนหัวอาเจียนไปทำงานไม่ไหวนางกบผู้แม่ก็เลยหยุดงานพาลูกไปหาหมอกลัวจะเป็นโควิด แต่เมื่อหมอสอบถามอาการและถามว่าประจำเดือนไม่มานานแล้วเหรอ มาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ น้ำก็บอกว่าจำไม่ได้ว่ามาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วก็ไม่มาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ หมอก็เลยให้ตรวจเลือดตรวจฉี่ แล้วก็ถามน้ำว่ามีเพศสัมพันธ์กับใครหรือเปล่าเพราะว่าผลตรวจออกมาก็คือน้ำกำลังท้อง นางกบผู้แม่ได้ยินก็ตกใจ บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับลูก ที่บ้านเอง หมอก็ให้ยาบำรุงมากิน นางกบนั่งเงียบมาตลอดทางน้ำก็เงียบ นางกบก็พานั่งแท็กซี่กลับมา เมื่อถึงบ้านก็พยายามสอบถามน้ำว่าท้องกับใครแม่ไม่ว่าอะไรหรอกขอให้บอกความจริงมา น้ำก็ร้องไห้เล่าความจริงให้แม่ฟังว่าพ่อน่ะข่มขืนตัว นางกบลมแทบใส่ และเย็นนั้นก็ได้พูดคุยกับนายเหน่ง ว่าทำไมถึงได้ทำกับลูกในไส้แบบนี้จิตใจทำด้วยอะไร นายเหน่งก็บอกว่าอัดยาหนักไปหน่อย นางกบหมดทางเลือก นำเงินเก็บที่มีอยู่พาน้ำไปทำแท้ง นางกบนี่ก็แสนที่จะอัดอั้นตันใจ ก็ได้บอกกับป้านีผู้เล่าเรื่องนี้ว่า ตัวเองนะอยากจะตายสงสารลูกเหลือเกิน แล้วพอลาตกกลางคืนเนี่ย ตัวเองก็นอนฝันร้ายถูกผีเด็กมาหลอกหลอนแทบทุกคืน ทำงานก็ได้ยินแต่เสียงเด็กร้องอยู่ในหู ส่วนน้ำลูกสาวก็ป่วยผอมลงมากต้องฝากให้นอนกับป้านีไม่ไว้ใจพ่อมันอีกต่อไป นางกบก็ไม่พูดกับนายเหน่ง อีกไม่กี่วันนางกบก็บอกป้านีว่านอนไม่หลับ ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วทรมานมากข้าวปลาก็กินไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้ว ป้านีก็บอกให้ไปลาป่วยไว้ก่อนเดี๋ยวจะโดนไล่ออก ป้านีก็อาสาพาไปหาหมอ หมอก็บอกว่านางกบนะเป็นโรคซึมเศร้าต้องได้รับการรักษา ป้านีนะรับรู้ทุกเรื่องจากนางกบแต่ว่าป้านีไม่เคยเล่าให้ใครฟัง จนเหตุการณ์ผ่านไปประมาณเดือนกว่า น้ำก็เริ่มฟื้นตัว ป้านีกับครอบครัวให้กินอิ่มคอยปลอบใจ นางกบก็แข็งใจไปทำงานเพราะห่วงลูกชายที่ยังเรียนอยู่เก็บความขมขื่นเอาไว้ในใจ วันนั้นป้านีเห็นว่านางกบดูหน้าตาดำคล้ำกว่าทุกวัน ก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นไงบ้างอะฮะ นอนหลับไหมกบเอ้ย นางกบก็บอกว่าใจสั่นแน่นหน้าอกสมองมันมีแต่ความโศกเศร้า แล้วผีเด็กก็ยังมารังควานเมื่อคืนก็ห้อยหัวลงมาจากขื่อต้องเอาผ้าปิดตา พอหลับตามันก็มาร้องอยู่ข้างๆหู ป้านีก็บอกว่าแล้วไอ้เหน่งนะมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยและไอ้สารพัดสัตว์นั่นน่ะ นางกบก็บอกว่าคนอย่างมันจะไปรู้สึกอะไร ฉันขยะแขยงมันเหลือเกินแต่ก็ไม่มีทางไปบางวันเลิกงานมาก็เหนื่อยใจแทบขาดแล้วนางกบว่าอย่างนั้น น้ำก็จับมือแม่มาแนบกับแก้ม นางกบก็บอกว่า ขอบใจป้านีมากนะที่ดูแลน้ำมันบุญคุณนี้จะไม่ลืมเลย น้ำเอ้ยอย่าคิดมากนะลูกลืมทุกอย่างซะแข็งแรงดีนะแม่จะพาไปฝากที่ร้านเสริมสวยไปหัดทำผมขั้นพื้นฐานไปก่อนรออีก 3-4 เดือนที่ศูนย์เขารับสอนชุดใหม่แล้วค่อยไปเรียนนะลูกช่วงนี้เขาปิดช่วงโควิด น้ำก็พยักหน้า ป้านีก็สุดจะสงสารสองแม่ลูกมาก แผลในใจของน้ำเนี่ยมันคงไม่จางหายไปได้ง่ายๆเย็นอีกวันนางกบนั่งวินมาจอดปากทางที่จะเข้าบ้านทางมันมีน้ำท่วมขังมันเป็นที่ต่ำน้ำทะเลหนุน นางกบก็ลงจากรถจ่ายค่าโดยสารแล้วเดินจะเข้าบ้าน ก็มีอาการเดินเซ มีหลายคนที่นั่งคุยกันตอนเย็นที่สะพานปูนริมคลอง เห็นนางกบล้มคว่ำหน้าลงไป ที่ที่น้ำขังอยู่ ก็มีนายโตกับนายเวทรีบวิ่งไปอุ้มขึ้นมา มีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอีก 3-4 คนร้องเรียก ป้านีได้ยินเสียงเอะอะได้ยินเขาเรียกชื่อนางกบ น้ำก็ได้ยินก็รีบเดินมาดู น้ำตกใจที่เห็นแม่หมดสติก็รีบให้แม่หนุนตัก แต่นายโตบอกว่านางกบไม่หายใจแล้วก็บอกให้น้ำวางแม่ราบกับพื้นก่อนแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ให้คนโทรเรียกรถมารับ เมื่อรถพยาบาล หรือว่ารถฉุกเฉินมารับเขาก็บอกว่านางกบนะสิ้นใจแล้ว แต่ก็ยังพยายามช่วยเต็มที่เอาร่างไปโรงพยาบาลป้านีกับน้ำก็ตามไปด้วยผัวป้านีก็ขับรถเครื่องตามไป นางกบตายจริงๆหมอบอกนางกบหัวใจวายเฉียบพลัน น้ำน่ะเสียใจมาก ป้านีก็รีบกลับมาบอกนายเหน่งที่เพิ่งจะกลับจากทำงานว่าเมียมึงตายแล้ว นายเหน่งก็สะอึกชะงักไปชั่วขณะ แล้วก็บอกว่าคงจะเผาเลยเงินทองไม่มีจะจัดการหรอก ลูกชายอีกสองคนก็ร้องไห้เป็นที่น่าเวทนา ป้านีกับเพื่อนบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยกันสวดมันสักคืนนะก็ยังดีให้มันได้ฟังพระสวดบ้าง น้ำเนี่ยเดินเลี่ยงจากทุกคนไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำที่บ้านป้านีเอาไปกินในห้องที่บ้านของตัว ชักดิ้นชักงอมันเป็นน้ำยาที่ซื้อจากร้าน20 บาทแต่มันก็แรงพอที่จะกัดอวัยวะภายใน จนกระทั่งอาเจียนออกมาเป็นเลือด นายเหน่งเดินมาเจอเขาพอดีก็ร้องลั่นอีลูกบ้าเนี่ยมึงเป็นบ้าแล้ววะถึงฆ่าตัวตายแม่มึงตายคนเดียวกูก็กลุ้มพอแล้วมึงยังจะมาทำแบบนี้อีกอะ เสียงนายเหน่งเอะอะเพื่อนบ้านและป้านีก็เข้ามาดูก็ตกใจกันมาก น้ำกินเข้าไปจนหมดขวด ป้านีบอกว่าเพิ่งจะใช้ล้างห้องน้ำไป2 ครั้งเอง ต่างก็ช่วยกันรีบพาไปโรงพยาบาล คนแถวนั้นสงสารน้ำก็รีบเอาขึ้นรถไปไม่รอให้รถมารับ นายเหน่งก็บ่นด่าทำอะไรไม่ถูก ป้านีก็ด่าว่าไอ้เหน่งไอ้ชาติชั่วมึงเนี่ยมีจิตสำนึกบ้างไหมฮะมึงก็รู้แก่ใจว่าลูกเมียมึงเป็นอย่างนี้เพราะใคร ลูกชายอีกสองคนก็พากันร้องไห้หนัก เพื่อนบ้านก็เรียกไปกินข้าวเย็นก่อน ป้านีนายเหน่งและผัวป้านีก็รีบตามไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าน้ำสิ้นใจในเวลาต่อมา รุ่งขึ้นอีกวันนายเหน่งก็เดินเรื่องเอาศพลูกเมียไปวัดมีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีเด็กหญิงกินยาตาย ก็สอบสวนผู้เป็นพ่อก็สันนิษฐานว่าเสียใจที่แม่ตาย หรืออาจจะเสียใจที่แฟนไม่ยอมรับที่มีประวัติท้อง นายเหน่งก็บอกว่าลูกหกล้มแท้งไปแล้ว หลังจากงานศพสองแม่ลูก ป้านีก็อดเล่าเรื่องให้เพื่อนบ้านฟัง เรื่องความชั่วของนายเหน่งไม่ได้ เรื่องของน้ำกับนางกบก็เลยแดงขึ้นมา ทีนี้ก็เลยไม่มีใครอยากจะพูดกับนายเหน่ง ตอนหลังนายเหน่งก็ให้ลูกไปอยู่วัด ตอนนี้นายเหน่งก็อยู่กินกับผู้หญิงแก่ที่ทำก่อสร้างด้วยกันเป็นม่ายผัวตาย ผู้หญิงตกเย็นก็เมาแต่ก็อยู่กันได้ ตบตีกันทุกวันนะก็ยังอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ชีวิตสองแม่ลูกที่อาภัพนี่ต้องมาจบลงเพราะมีพ่อมีผัวเลว จิตใจที่เลวร้ายผิดมนุษย์มนาข่มขืนได้แม้กระทั่งลูกตัวเอง มีชาวบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ที่หลังบ้านของน้ำบ่อยๆหมาก็หอนทุกคืน ปัจจุบันก็ยังหอนอยู่ ป้านีบอกว่านางกบกับน้ำเนี่ยคงยังไม่ไปไหน แต่ว่าตัวป้านีนี่เลิกกลัวแล้วแล้วก็จะใส่บาตรให้ทั้งสองอยู่เป็นประจำครับ